แม่กดไว้แรงจังเลยด้วยคนแก่นะเราก็ไป คืองูเวลามันเข้าไปในในในซอกซอกที่กำแพงที่มันแตกแล้วอะถ้ามันเข้าไปเกินสองเมตรแล้วอะมันดึงออกไม่ได้คือถ้าจับมันไว้อะจับไว้ได้แต่มันต้องทุบ
ใต้บ้าน อ๋อ อื ม
แล้วพื้นอะมันหนาแล้วมันมีไอ้ไวเมดในพื้นอยู่คือเราไม่อยากทุบเพราะถ้าทุบมันต้องทุบสองเมตรที่เกียจ
ต้อง อะไร
ไว้
เดี๋ยวทุบไป เดี๋ยวมันเจ็บอีกแค่มันโดนที่คีบเราได้ยินเสียงในหัวมันแล้วมันบอกผมยอมแล้วครับผมผมจะไม่กลับมาอีกแล้วครับอะไรเงี้ย
ได้ยินเสียงในหัวด้วยมัน
เด็กมันพูดอย่างนั้นเลยเหรอพี่
มันมีเสียงในหัวด้วยอ่ะทุกคน
มันก็พูดยิ่งกว่านั้นอีกแม่ผมกดแบบเหล็กเนี่ยกดติดกับกำแพงนะคือเขาอยากให้จับแต่เราไปจับไว้แล้วคือคิดดูดิว่าดึงไว้สุดแรงเกิดอะเชือกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ดึงมือเปล่าอะนะ
ดึงมือเปล่าอยู่ยี่สิบนาที ดึงไปทำไมวะเนี่ยคือก็แบบแม่ปล่อยไปเหอะเดี๋ยวค่อย
เราไม่เห็นภาพเลยค่ะ
ค่อยค่อยค่อยให้เพราะว่าตอนหลังแม่ก็ไม่ได้ไล่มันแล้วแม่เอาไก่ไปให้มันกินแล้วไอ้โครงไก่
มัน
แม่ให้น้ำมันด้วยแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำมันเลยตอนเนี้ย
ใช่ คือจากที่มันกินแมวไงก็คือแม่ก็เลยใช้วิธีเอาอาหารนะไปวางให้มันอิ่มทุกๆวันแทน
มันจะได้เลิกกินแมว
แล้ว แต่คือวันนี้ก็คือแม่ให้ไปจับก็คือเราก็เตรียม
มันก็น่าจะหาที่อยู่ใหม่เพราะอะไรไซส์รูที่มันอยู่อะ
เตรียมกล่องไปแล้วแต่ว่าวันนี้มันมันน่าจะ
อยู่
จริง
ตกใจ
ไม่ได้
ตกใจตอนตอนไอ้ที่คีบแบบไปกดมันไว้เราก็เลยปล่อยมันไปใต้บ้านก่อน
รู้รู้ได้ยังไงว่ามันตกใจคะ
โอ้โหคิดดูดิว่าถ้าแบบเรากำลังเดินอยู่แล้วโดน อะไรนะรถสิบล้อหนีบไว้อยู่ <laughs> ก็เลยปล่อยมันไปก่อน
สิบล้อมจะไปหนีบยังไงวะ
อืม
อ๋อเทียบไซส์เทียบไซส์
อืม
มันก็คงมองว่าเราเป็นยักษ์อะ
โอ้ย จริงจริงตลกมาก
แล้วมันอร่อยไหม
เดี๋ยวค่อยให้แม่เล่าในนี้ วันนี้แกไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดี ไม่มีใครอยากประกอบอะไรหน่อยหรอ
อ่ะมามามาอู้ประกอบให้ก็ได้มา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 
ข้าวฟ่างอยากประกอบ
อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนไอ้ไอ้ตู้เอกสารอ่ะเดี๋ยวอันนึงที่ชั้นล่างเป็นทึบเอาไว้ในในห้อง
อ่า
แต่อันที่เป็นกระจกสองชั้นบนไว้ข้างนอกจะไว้เก็บที่ชาร์จแบตรถ ชานมไข่มุกมาแล้วนะเอฟซี
หนูไม่เหมือนผู้หญิงเลยจริงๆ
อยู่นานๆจะเราจะกลายเป็นผู้ชาย
ไหน คือเป็นตั้งแต่แบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาไม่เคยเห็นหนูเป็นผู้หญิงร่างเล็กบอบบาง
ข้าวฟ่างคุณคิงคุณคิงตอนแรกสวัสดีค่ะ
เออ
พี่ทุกคน
เขา จริงๆแป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราเราเก็บอันนี้แล้วหนูก็จะร้องคาราโอเกะต่อไป
ครับ
คืออะไรถ้าสมมติมันเปิดมา
ทีแรกหนูเรียนหนูเรียนกีตาร์เสร็จแล้วหนูจะเรียนร้องเพลงต่อ
กดเข้ามาถ้ามันมันเปิดมาดูไม่น่าแกะก็เปลี่ยนเดี๋ยวขโมยคุยแป๊บนึง
ทุกคนคะรอสักครู่นะคะแป๊บหนึ่งหนูเก็บกีตาร์ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหนูก็จะมาฝึกอีก
นี่คือหน้าตาของคน คนไม่ได้หลับไม่ได้นอน แม้แต่นิดเดียวนะครับผมก็เลยอยาก แนะนำว่าเพื่อนๆลองไม่หลับไม่นอนแบบผมดูบ้างนะฮะเผื่อจะแบบ
เป็นยังไง
ตาย <laughs> ถ้าเป็นคนอื่น
เผื่อจะแบบเป็นยังไงอ่ะ
ตายใครไม่เชื่อผมไม่รู้จะบอกยังไงตายแต่ผมเนี่ยคือ ตายเมื่อไหร่ไม่รู้แต่คือวันนี้เพื่อนๆคิดดูว่าสุดแรงเกิดชีวิต งูเหลือมตัวมันเท่านี้แล้วมันติดไอ้
ตัวเท่าไหร่นะคะ
ตัวอย่างนี้ ก็ตัวเท่าขานี่แหละแล้วมันมันเหลืออยู่มันเหลืออยู่เมตรนึงคือด้วยด้วยพอมันเข้าไปสองสามเมตรแล้วอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายคนไม่เข้าใจยังไงว่ามันมีสถานเดียวคือต้องทุบพื้นและการทุบพื้นมันต้องใช้ทั้งค้อนปอนทั้งอะไรเพราะว่าพื้นมันหนาหนาสิบห้าเซนแล้วมันมีไวเมตรหกมิลอย่างเงี้ยคือคุณทุบไปเหอะอยู่กันสองคนอ่ะ ไม่ไหวหรอกแล้วถ้าเราเอาเอาเชือกไปผูกกลางงูไว้อ่ะมันได้แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ งูมันจะพยายามดึงเข้าไปแรงมันมหาศาลกว่าคนเยอะแต่สิ่งที่มันจะเป็นคือบางทีเดี๋ยวกระดูกมันหักมันเลื่อนหรือว่าหนัง
กระดูกใครกระดูกเรา
กระดูกงูสินึกภาพว่าถ้าเราผูกเชือกมันรัดมันไว้แน่นอ่ะแล้วแล้วมันพยายามมันเข้าไปแล้วครึ่งครึ่งนึงอ่ะ มันไม่ยอมออกมาหรอกแล้วสิ่งที่มันเป็นเดี๋ยวมันดึงตัวจนมันมันมันก็กลัวคนอ่ะนะเดี๋ยวมันดึงจนตัวมันหักหรือว่าบางทีอ่ะเชือกอ่ะทำตัวมันเจ็บได้เพราะว่าบางทีถ้าไปรัดหรือว่าเราพอตอนตอนหลังอ่ะจับเหลือมันไปหางแล้วไม่ไหวเพราะว่าคือมันลื่นแล้วไม่อยากฝืนมันเพราะว่าเดี๋ยวมันขาดบางคนเนี่ยไปดึงเนี่ยไส้งูแตกเลยนะครับผมบอกว่าเราคือตัวผมนะคนอื่นอยากทำอะไรตามใจแต่ว่าตัวผมอะบอกว่า เออก็ให้มันอยู่ข้างใต้ไป
ถ้าถ้าพี่จับได้พี่จะมาเลี้ยงกับตัวนี้
ใช่ใช่คือผมมาเตรียมกล่องละแม่โทรมาก็เตรียมกล่องละ แล้วก็ไปก็เลยแบบว่าเออปล่อยมันไปก่อนอืม แม่แกแม่แม่ก็อยากจับไว้ก็
แม่กลัวไหมคะ
ไม่ไม่กลัวแกก็จับก็ไป หาแม่ ก็บอกแม่ว่าชูเยี่ยมหน่อย
ช่วยเยี่ยมหน่อย
<laughs> แม่ก็กดงูอยู่ท่านี้ <laughs> ผมก็บอกว่า ยิ้มหน่อย <laughs> แกก็ชูเยี่ยมอย่างนี้ตลกมากก็ไปไปจับแต่ว่าคือคือต้องอธิบายให้คนเข้าใจก่อนว่ามันมีสถานเดียวคือต้องทุบพื้นนะครับยกเว้นว่าคือเราถ้า ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นรูทางตรง ใช้แรงดึงได้เต็มที่งูก็ถลอกหน่อยแต่ว่าถ้ามันมันเป็นทางแบบ คือใต้พื้นน่ะมันเป็นคดเคี้ยวมันเป็นรูพุนธรรมชาติอ่ะงูมันก็ไปซ่อนตัวดึงสุดชีวิตถ้าเราไปฝืนดึงนะมันได้ดึงไว้อยู่กับที่นั่นแหละ แต่ถ้ามัดไว้ได้รอมันหมดแรงเลยแต่ดึงก็ไม่ออกอยู่ดีนั่นแหละก็คือวิธีต้องทุบพื้นแล้วก็แยกพื้นออกแต่ผมไม่ไม่ได้ทำนะเพราะถ้าต้องแยกมันต้องแยกสองเมตรเลยแต่ว่าไปไอเหตุผลจริงก็คือปล่อยมันนั่นแหละเพราะว่าแม่เขาก็เอาโครงไก่ไปไว้กับเอาน้ำไปให้มันละมันก็ออกมากินเป็นแค่เป็นเวลาของมันนะนะอืม
มันกินเวลาไหนบ้างคะ
อืมนี่ดูเขาเรียกว่า ก็สนับสนุนให้เพื่อนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับผม
นอนดีกว่าค่ะทุกคน
อืม ตาย